อืม
อืม
เลยนะครับผม หลังจากนี้เราคงจะได้ยินเรื่องเกี่ยวกับอืม พี ยู โฟมกันเยอะหน่อยนะครับผมเออ you ต้องระวังหลังคารั่วด้วยนะ
อ่ะ one more one more
you ต้องระวังหลังคารั่ว
รู้ต้องรวงลังครับ
หลังคารั่ว
ลังคารัว
เออเออ you you don't shy อ่าไม่ต้องอายหรอกเพราะว่าคนน่าจะเต็มรถอยู่อืมสบายดีปะ
ฮะ
สบายดีไหม
ไม่ไม่เข้าใจ
สบายดีไหม
สวัสดีมะ
อืมสบายดีไหม
สวัสดีมะ
สบาย
สบาย
ดีไหม
ดีไหมสบายดีมะ
Very good เออ
ส
นี่แหละนี่แหละคือสิ่งที่ที่
บาย ดีมะ
เออ
สบายดีมะ one more สบายดีมะ
สบายดีไหม same how are you
สบาย อ่า
อื ม
how are you
yes
อ่าสบายดีไหม how are you
อ่า
อืม
ควร when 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 I- when I ask you สบายดีไหม you say สบายดีมาก
อ่าสบายดีมาก
อืม same แบบ I'm good
I'm good.
yes แต่ when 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 you not good you ก็ say ไม่สบาย
ไม่สบาย
yeah
อ่าฮะ
เออ
ไม่
เออ
สบายอ่าฮะ
เก่งมาก and next time we meet ปุ๊บนะเฮ้ย
เขา
where are you เนี่ยเอออ่ะเดี๋ยว
อือฮึ
เดี๋ยวเดี๋ยว see you next time เนี่ยก่อน before go you again หลังคาเมทัลชีท
อือฮึ
again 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 please read again please
อ่า
อืม
ลังคาเมทันชี
อืม อืม
ตองมีผิวพรรณเตธา
อืม อืม
พีอีลูตอมใหญ่แบบนี้วันรักผิวพรรณน้ำเป็นนายช่างสบายดีไหม
อืม เออ เออ สบายดีมากขอบคุณครับ
สบขอบคุณครับ
เออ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 เที่ยวทะเลให้สนุกมีคนเนี่ยอายอะดิ see you see you ดีละอายคน อื่นบ้างเออ
See you thank you ขอบคุณค่ะ
เออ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  see you see you เออเออเอาจริงผมก็อายแทนอยู่นะครับ แต่ว่าน้องๆเนี่ยด้วยการทำการบ้านของเขามาเนี่ยเขาก็ต้องต้องทำการบ้านนะครับ แล้วก็ด้วยด้วยด้วยผมแม่งเข้าไปบังคับขนาดนั้นแหละน้องมันเลยต้องต้องต้องพูดให้ฟังนะ ผมว่าจริงๆก็น่าจะอายคนในคนในรถไฟอยู่นั่นแหละ ผมเรียกมันใครจะเรียกอะไรแล้วกันผมเรียกน้องตาแป๋วนะครับผม อืม ดีนะวันวันหนึ่งได้ได้ไปทักทายเพื่อนๆผมว่าก็เป็นอะไรที่ที่ทำให้รู้สึกว่าเพื่อนๆมีความสุขอะเนาะใช่ไหม ใช่ปะล่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใส ทักทายอืมทักทายกันแบบให้เห็นเห็นกันทุกวันเลยนะอืมโคตรหล่อเลยว่ะอืม อืม อืมแป๊บนึงหาแสกก่อนนะครับผม แม่งจะหาแสกก็หาไม่ได้ไอ้ประหลัดขิกแม่งบังแสกอีก และสิ่งที่ผมถืออยู่นี้นะครับเป็นไวโอลินนะครับผมเป็น ระดับ master ที่เขาได้เป็นคน ลงมือทำเองนะครับซึ่งผมจะบอกว่า ตัวนี้เนี่ยผม ถือว่าราคาค่อนข้างสูงเลยซึ่งซึ่งต้องต้องบอกก่อนว่า มันอาจจะเป็นของ ก๊อปปี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าผม ไวโอลินเนี่ยมันดูยากจริงๆนะครับผม เจ้าของได้บอกว่าอืมตัวนี้นะครับเขาได้ไปซื้อที่อิตาลีมาเลยนะครับผมเป็นของอิตาลีแท้ๆเนี่ยนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยผมฟังแบบนี้มาหลายเจ้าแล้วนะครับและสุดท้ายพอเราเอาไปตรวจสอบเนี่ยมันก็เป็นของก๊อปปี้แล้วก็เป็นของ เป็นของที่ราคาราคาไม่กี่พันบาทนะครับผมแต่ว่าจะบอกว่ามันดูยากมากเนื่องจากว่าผมเป็นคนชอบความเสี่ยงมากเลยนะครับผมถึงผมรู้อะไรแต่ผมก็ชอบ ที่จะได้ทดลองผิดพลาดนะครับผมถึงจะเป็นตัวที่ ผมก็ยังผิดพลาดได้อยู่นะครับอ่าขอเซียนไวโอลินดูหน่อยครับว่าตัวนี้ใช่อิตาลีแท้หรือเปล่าอิตาเลียนแท้หรือเปล่านะครับผม แต่เนื่องจากการที่ผมดูไม้แผ่นหน้าเนี่ยผมจะบอกให้ว่า ลายของไม้แผ่นหน้าเนี่ยผมจะบอกให้ว่า มันสวยกว่า คิดว่าตัวเองผมไม่ขอพูดอย่างนี้กันเอาเป็นว่าคนที่มั่นใจที่สุดคุณยังพลาด ในการดูไวโอลิน ผ่านโทรศัพท์ได้นะครับเนื่องจาก ผมเนี่ย พลาดมานับ ร้อยนับพันตัวแล้วนะครับผมขอเป็นตัวอย่างที่ในการผิดพลาดการเลือกแต่จากดูแล้วนะครับผม จากการดูลายทั้งหน้าเลยเนี่ยผมเชื่อว่ามีสิทธิ์เป็นอิตาเลียนจริงๆนะครับ อืมข้างในไวโอลินเนี่ยผมจะบอกให้ว่ามี มันจะมีตัวหนังสือมีปีอะไรที่บอกซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะไปหลงไหลในตรงนั้นแล้วก็สุดท้ายนะผมจะบอกให้ว่าของก๊อปปี้ก็เขียนเหมือนของแท้นะฮะและดูยากมากจริงๆนะครับ ผมเป็นคนที่ดูไวโอลินเก่งได้ระดับหนึ่งแต่ผมยังไม่เคยพูดว่าผมมั่นใจในการดูเนื่องจากว่า ตัวที่ผมมั่นใจสุดๆก็เคยผิดพลาดมาแล้วนะครับผมเนื่องจากไม้หน้าไม้หลัง คอแต่ที่แน่ๆก็คือ การเลือกไวโอลินของผม ตัวไหน ที่ผมจับ และรู้สึกว่ามันเสียงดีจับและทัชชิ่งหรือการออกแบบต่างๆมันง่ายมันเล่นง่าย พลังเสียงมันออกมาสวยงามไพเราะสีติดง่าย องศาทุกอย่างได้ มิน พอดีหย่องสวยงาม หางปลา ผมชอบ ตัวนั้นเสียงดีแน็กเลือก ตัวนั้น กดที่ตะกร้า ซื้อเยอะๆนะคะ จ่ายตังค์ด้วยนะคะ อ่ะขออีกทีหนึ่งใครเป็น master ไวโอลินช่วยดูอีกทีหนึ่งครับผมว่าอันนี้อิตาเลียนแท้หรือเปล่าแต่สำหรับผมนะครับให้ว่าแผ่นไม้หน้าดูแล้ว สวยนะครับผมเชื่อว่ามีสิทธิ์เป็นของของแท้อยู่นะครับตัวนี้นี่ต้องบอกว่าผมจ่ายตังไปเกือบสองปีนะครับ คนนัก นักเล่นไวโอลินไม่ได้ดูไวโอลินเป็นนะครับเราไม่ต้องไปถามคนที่เล่นเป็นเราต้อง คนที่เล่นเป็นบางคนก็ดูเป็นนะครับผมแต่ว่ามีคนที่ดูกริ่งเป็นประจำมากกว่าคนที่เล่นเป็นนะครับผม อืม สวยงามนะครับ หลายคนอาจจะดูไม่เป็นและอาจจะมองว่าไวโอลินเนี่ยหน้าตามันเหมือนเหมือนกันหมดผมจะบอกให้ว่า ดูยากมาก ดูยากมากคุณอาจต้องใช้เวลาดูศึกษามันทุกวันเป็นสิบปีกว่าคุณจะรู้เรื่องมันนะครับ หรือไม่จริงครับใครที่เคยดูไวโอลินช่วยบอกผมที บางคนใช้เวลาผมต้องบอกกันว่าผมใช้เวลาทั้งหมดสิบสองปีในการดูนะครับไวโอลิน ดูมันทุกวันนะครับจนหยุดดูจนดูใหม่ทั้งหมดใช้เวลาสิบสองปีนะครับ ว้าว ขออนุญาตไม่เล่นแต่ให้ฟังเสียงมันเฉยๆพอนะครับผม ถ้าเรือกำลังจะออกโปรดขึ้นเรือให้ไวผมไม่ได้สียางสนนะครับต้องบอกก่อนว่าไม่มีเสียงที่ดีนะครับแต่เนื่องจากนี่ขนาดไม่สียางสนเสียงยังไพเราะขนาดนี้นะครับ วานิชเป็นอะไรที่สวยงามมากนะครับ บางตัวเนี่ยผมต้องบอกว่าที่ผมมีอยู่นะครับในในตัวที่ผมสะสมเนี่ยผมจะบอกให้ว่าบางตัวเนี่ยอายุถึง สองร้อยปีนะครับร้อยปีสองร้อยปี มีหมดเลยนะครับซึ่งเวลาเราได้ไวโอลินที่มันอายุเกินร้อยปีมาเนี่ยผมจะบอกให้ว่าต่อให้เป็นตัวร้อยปีเนี่ยก็ยังเป็นตัวก๊อปปี้อยู่นะครับผมเนื่องจากว่าไวโอลินเนี่ยเขาจะทำก๊อปปี้แบบของ master ต่างชาติที่แต่ก่อนเนี่ยเป็น master ที่ที่ได้ได้ได้เสียชีวิตไปแล้วนะก็คือเป็นการทำรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นต่อมาแต่ก็หลายคนเนี่ยอาจจะมองสติกเกอร์ข้างในแล้วคิดว่ามันของแท้ไม่ใช่นะครับมันคือของก๊อปปี้นะครับ ตัวแท้ๆเก่าๆเนี่ยหายากครับ การที่คุณจะพยายามไปวิ่งหาไวโอลินที่มันเก่า แล้วแบบ และจะได้ ทุกอย่างหาได้ง่ายขึ้นถ้าคุณลงทุนที่จะซื้อ เพื่อมาเก็บเพื่อมาชอบแต่ถ้าคุณอยากได้ของที่มันถูกถูกแต่มันเป็นของแท้มันไม่ต่างจากพระนะครับที่ว่าคุณจะ หามันเจอมันหายากมากครับผม ซอมีครับผมซอผมมีทุกแบบเลยนะครับเพราะว่าผมชอบซอมากยิ่งซอที่เป็นแกะสลักสีขาวหรือใดๆพวกนี้ผมจะสะสมไว้นะครับเนื่องจากผมชอบซออยู่แล้วแต่ว่าด้วยด้วยด้วยเล่นซอไม่ค่อยเป็นนะครับเล่นเล่นอะไรไม่เป็นสักอย่างนะครับแต่ว่า สะสมแล้วก็ ผมเนี่ย เรื่องเครื่องดนตรีเนี่ยผมไม่อยากจะบอกพวกคุณ เรื่องที่ผมเซียนที่สุด และไม่มีใครทำได้นะครับน่าจะมีผมแค่คนเดียวนะครับตลอดที่ผม เกี่ยวกับเรื่องเครื่องดนตรีมา ผม ซื้อ ของปลอม โดยไม่รู้ตัวมากกว่าคนอื่น ผม โดนคนขาย หลอก ซ้ำๆเป็นสิบปีมากกว่าคนอื่น ว้าวซ่า ไม่มีใครเหมือนผมนะครับผมบอกให้เลยนะครับ ผมเนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับ ไม่อยากจะพูด จ้าประหลาดแต่อย่าเอาเป็นตัวอย่างนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยตัวผมเนี่ยรู้สึกมีความสุขในการ ทดสอบความอดทนในหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ อย่าไปเสียใจไป มา อย่ามาชมผมเลยด่าผมเถอะโถไม่ต้องเชื่อเรื่องจริงผิดแม่งหมดอ่ะผมจะบอกให้อ๋อขอขออนุญาตนะครับมีคนเตือนเรื่องพูดคำหยาบอะไรอย่างคือจริงๆผมหลังหลังกล้องก็พูดหยาบบ้างไม่หยาบบ้างนะแต่ว่าคือด้วยด้วยเหมือนว่าคุยคุยเล่นอะไรนะก็มันมันสนุกบ้างนะเก็บกดนะให้ให้พูดคำหยาบบ้างแล้วกันถ้ามันเกินไปก็ขออภัยทีด้วย อืม กีตาร์เนี่ยไม่ค่อยผิดกีตาร์เนี่ยต่อให้เราซื้อผิดเนี่ยมันในราคาที่มันยังพอรับได้ไม่เป็นไรกีตาร์กีตาร์เนี่ยผมไม่ห่วงเรื่องไม้นะครับขอให้เสียงมันดีขอให้ touching การจับมันดีผมโอเคผมมีความสุขแต่ไวโอลินเนี่ยเวลาเวลาซื้อซื้อผิดเนี่ยผมจะบอกให้ว่า ราคามันสูงมากนะครับราคามันสูงสูงสูงโหดมากนะครับพอเราซื้อผิดแล้วเรา เราเจอคนแก่นะครับคน คนแก่เนี่ยชอบปั่นผมนะครับเวลาไปซื้อไวโอลินช่วงแรกๆเนี่ยสิบปีที่แล้วหรือห้าปีที่แล้วเนี่ย เราไปซื้อจากคนแก่ที่อายุประมาณแบบ หกเจ็ดสิบอะแล้วก็จะเล่าแบบโอ๊ย เอ้ยลุงจะตายห่าแล้วหนูช่วยเก็บมันไปต่อจากลุงได้ไหมความผมก็คือแบบว้าวลุงผมจะเก็บมันไว้อย่างดีนะฮะแล้วผมก็จะเก็บมันให้นานที่สุดเอ้ยลุงเนี่ยตอนนั้นไปที่เยอรมนีลุงไปซื้อมาแล้วก็เอาเข้ามาจริงๆเอาเข้ามาเองอย่างนี้ใบเสือหาย เอ้ยลุงไปอิตาลีอิตาเลียนมาอิตาลีแล้วลุงก็เอาขึ้นมาเอ้ย ข้อดีของคนพวกนี้นะครับ หลังจากที่ผมได้รับมรดกไวโอลินของเขามาแล้วนะครับ ผมไม่ได้มีไวโอลินอย่างเดียวนะครับ มีของเก่าหลายอย่างหลายอย่างที่ผมสะสมนะครับ และและและผมได้จากคนที่แก่มากมา สิ่งที่เขาทำต่อไปคือ หายแวบ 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 ข้อดีของการหายแวบของพวกเขาคือ ว้าว ของปลอม yes yes <laughs> โดนประจำผมอ่ะ อ้าว ไอ้วันนี้ผมคุยไม่รู้เรื่องว่ะ ผมแม่งคุยภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องว่ะ เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีค่ะชาลีจ้า
Can you speak Thai?
Um, สวัสดีค่ะชาลี Um, คูคูเย็น You know, Cheng Cheng Yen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 .
ตกใจหมดเลย ฟังเป็นช้าง
Yeah, Cheng Yen.
ตกใจหมดเล ย ใจเย็นๆโอ้โหกูฟังเป็นช้างเงื้อ
Yeah.
very good ใจเย็นๆ
<laughs>
วัน พี เค วัน พี เค วัน พี เค
Yeah.
เออใครฟังเป็นแบบผมบ้างล่ะเมื่อกี้ก่อนใจเย็นตกใจหมดเลยนะครับผม เฮ้ย
You want me to make a song for you right now?
now อ่ะ yes I want แบบ
You want? All right, let's hear it.
rap
I'll make a I'll make I'll make a song especially for you.
show me your rap. Wow, for me and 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 my fan.
Yes.
อ่า ตกใจหมดเลยไอเราก็ทักทายก็ด้วยช้างช้างก่อนเลย เออ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจหายกันทั้งแก๊งเลยพวกเราอืม yes I
You ready?
โอ้โห I'm very very ready.